สวัสดีค่ะ ฉันกับหมอลำทองเลื่อนฮีโน่ใหญ่ล่ะค่ะ
อันคุณแม่คิดฮอดเจ้าภาพบ่ อันแต่สมัยที่คุณแม่ดังๆพุ่นล่ะ
คิดฮอดอยู่ค่ะคิดฮอดอยู่
ฝากความคิดฮอดคิด
ซุคนนั่นล่ะ ฝากความคิดฮอดเจ้าภาพเก่าที่เคย มาช่วยเหลืองานเพิ่นแต่เก่าแต่ก่อนอยู่นั่นล่ะ บัดนี้ก็ สิมาร้องสารพันให้ฟังเด้อ
นะ แต่กี้เราดังดังเด้พี่น้องแต่สมัยอันพุ่นละ
บัดนี้ร้องสารพันเด้อค่ะสิมาร้องให้ฟัง
ไปเลยค่ะคุณแม่
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธขอ บูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา ขอบูชา คุณพระธรรม ขอ บูชา คุณพระธรรม ผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณบิดา ขอบูชา คุณมารดา ที่เลี้ยงมาจนเติบใหญ่ มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณกษัตริย์ ขอบูชาคุณกษัตริย์ อีกทั้งรัฐและชาติไทย